อ่ะตอนนี้การขุดเจาะเป็นไงบ้างการขุดเจาะก็ค่อยๆบุกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วตรงนี้เป็นน้ำเกลือใช่ไหมเราก็แค่ทำการหักซ้ายครับทำการหักซ้ายยาวมาทางนี้เท่านี้ก็จะสามารถหลบเลี่ยงในเรื่องของตัวน้ำได้และจะทำการสร้างอะไรเนี่ยให้มันขึ้นไปข้างบนต่อเรื่อยๆด้วยนะครับแต่ว่าข้างหน้านี้ก็มีน้ำเกลือเออ <laughs> เหมือนจะเลือกดาวผิดไปนิดนึงเหมือนกันนะเป็นดาวที่เล่นยากมากถ้าจะไปสู่ผิวดาวให้ได้นะครับ はい、皆さんこんにちは、私はサンデーสวัสดีครับซันครับผมกลับเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวม Oxygen ใน part ที่ หก ดาว Oceania นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับน่าจะถึงช่วงเวลาที่เราควรจะเริ่มซีเรียสกันได้แล้วนะครับ คือตอนเนี้ยเราเล่นมาถึงวันที่ สี่สิบห้า กันแล้วใช่ไหมแล้วก็เป้าหมายของผมในครั้งนี้นะครับ ก็คือการที่จะทำในเรื่องของตัว Achievement ทุกตัวเนี่ยให้ครบให้ได้ ซึ่งอันที่ยากแล้วก็มีการจำกัดเวลาเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของตัวสัตว์กินเนื้อใช่ไหมที่ต้องมีการกินในเรื่องของตัวเนื้อสัตว์นะครับให้ได้ สี่แสน แคล แต่ว่าตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกแค่ ห้าสิบหก วัน แล้วก็ตอนนี้กินเนื้อสัตว์ไปแล้วแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน แคลเท่านั้นเองนะครับจากจาก สี่แสน นะคือจาก สี่แสน เนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็สารพันของเรานะครับแต่ละคนเนี่ยจะกินข้าว หนึ่งพัน แคลต่อวันเสมอเลยนะ ก็คือตอนเนี้ยเรามีอยู่ หก คนนะครับหรือก็คือจะกินอากันวันละ หกพัน ซึ่งวันละ หกพัน เนี่ยไม่ทันก่อนถึงวันที่ หนึ่งร้อย แน่นอน เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยเวลาที่ตัว Melting Pot มีการรับของเข้ามาเพิ่มเนี่ยก็ต้องมีการรับคนเข้ามาเป็นหลักเลยนะครับเพื่อที่จะกินให้ทันใช่ไหมและเราก็ต้องมีการขยายเรื่องของตัวฟาร์มเลี้ยงสัตว์เนี่ยให้มากกว่านี้ด้วย คือตอนเนี้ยอาแค่นี้นะครับอาจจะดูเยอะนะ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ทัน สี่แสนแน่ๆ เพราะว่า หนึ่ง ตัวเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะฆ่าแหกไป หนึ่ง ตัวนำไปทำเป็นบาร์บีคิวเพื่อทำการกินเนี่ยมันก็จะได้แค่ สี่พัน แคลต่อตัว หรือก็คือต้องกำจัดแหดเนี่ยให้ได้ถึงร้อยตัวซึ่งมันเยอะมาก ซึ่งร้อยตัวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเจ้าแหดที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยมันจะโตทันหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเดี๋ยวขอทำการขยายเรื่องของตัวตู้ฟักไข่เนี่ยเพิ่มไปอีกสักชั้นหนึ่งกันละกันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อตรงเนี้ยขอทำการขุดเจาะหรือถอนไปให้หมดเลยกันละกันนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยผมจะเน้นที่การขึ้นไปที่ผิวดาวให้ได้นะครับเพื่อที่จะไปหาสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งคือจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่มันจะอาศัยอยู่ตรงแบบบริเวณผิวดาวเคราะห์ของเรานะครับและมันจะเป็นตัวสัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเราในเรื่องนี้ได้แบบค่อนข้างจะเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ขอทำการขุดเจาะแล้วก็ต่อทางเนี่ยให้มันขึ้นไปเรื่อยๆดูซิว่าเราจะไปถึงผิวดาวได้หรือเปล่าแล้วก็อย่างหนึ่งคือในเกมครั้งเนี่ยผมเล่นดาว Oceania ใช่ไหมซึ่งดาว Oceania นะครับคือดาวที่มันจะมีน้ำเกลืออยู่เยอะมากโดยเฉพาะบริเวณผิวดาวนะก็ไม่รู้ว่าจะสามารถขุดทะลุฝ่าไปได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวจะลองดูกันละกันนะครับอ่ะแล้วก็ตอนนี้มีคนมาเพิ่มขอคนดีๆหน่อยนะหนึ่งสองสาม โอ้มีการเลี้ยงสัตว์อุ้ยขอบคุณมากและมีการขุดด้วยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดีสองคนเลยอ่ะเอ่อการขุดกับการเลี้ยงสัตว์เหรอ ตอนนี้นะครับการเลี้ยงสัตว์ของเรามันเยอะขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ขอรับการเลี้ยงสัตว์มาเพิ่มกันละกันนะครับเฮ้ยการขุดก็อยากรับเหมือนกันนะแถมข้อดีสามอย่างอ่ะแต่ว่าอันนี้การแพทย์ลดลงเหรอคนนี้ทำอาหารไม่ได้เลยนะครับเอาไงดีอ่ะแต่ตอนนี้ผมขอเน้นไปที่การเลี้ยงสัตว์จะดีกว่านะครับการขุดไว้ก่อนกันละกันเนอะโอเคงั้นก็ขอรับลิซซี่เข้ามาเป็นสารพันคนที่เจ็ดของเรานะครับโอเคแล้วการรับมาเราก็ทำการขยายเตียงเนี่ยเพิ่มเติมรอเอาไว้ก่อนเลยกันละกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นเวลานอนก็นอนพื้นไปก่อน <laughs> โอเคทำการเล่นเกมนิดนึงนะครับทำการขยายตัวเพิ่มเติมเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยเวลามีตัว pitting pot มีการขอมาเพิ่มก็จะพยายามรับคนเป็นหลักให้ได้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวจะให้คนงานเนี่ยค่อยๆทำการขุดเจาะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าหากว่าเจอน้ำเกลือเนี่ยก็ต้องมีการเลี้ยวหลบไปทางซ้ายทางขวาแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเนอะอ่าเข้าสู่วันที่ สี่สิบเจ็ด กันแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้มีการขยายตัวตู้ฟักไข่เพิ่มเติมแต่ตอนนี้ยังปิดการใช้งานอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการต่อสายไฟนะเออใช่แล้วก็ตอนนี้เนื่องจากว่าเราเริ่มที่จะมีตัวโลหะบริสุทธิ์กันแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีการเปลี่ยนเรื่องของตัวสายไฟที่แบบเป็นขั้นต่อไปกันด้วยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการวิจัยนะเดี๋ยวมาดูหน่อยซิมันจะเป็นเรื่องของการวิจัยที่เป็นสายของไฟฟ้านะครับมันจะเป็นสิ่งนี้เลยมันคือตัวนำไฟฟ้าความต้านทานต่ำนะครับก็คือจะเป็นขั้นนี้นะมันจะมีเรื่องกับตัวสายไฟตัวนำอยู่ด้วยก็คือเป็นสายไฟที่มันก็เหมือนกับสายไฟปกติเลยที่มันจะสามารถรองรับในเรื่องของตัวไฟฟ้าได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็ทำการสั่งวิจัยเอาไว้ก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีการขยายตัวฟาร์ม hatch เนี่ยเพิ่มเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ฟาร์มแค่เนี่ยไม่พอกินแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ทำการขยายเพิ่มเติมมาทำการคัดลอกให้เหมือนกันทำการคัดลอกให้เหมือนกันแบบนี้โอเคแล้วก็ตรงนี้ได้งานเหมือนเดิมจากนั้นก็กลับมาดูที่ตัวตู้ฟักไข่นะครับตู้ฟักไข่ตอนเนี้ยเดี๋ยวขอทำการตั้งค่าว่าให้ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเรื่องของตัวไข่ hatch เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับไข่ hatch ทำการเลี้ยงไว้และอันนี้ล่ะอ่าฝั่งขวาตอนนี้รู้สึกว่าเรามีไข่เดโก้งั้นเหรอเอ่อไข่เดโก้งั้นก็อาทำการฟักไข่ไปด้วยเลยกันละกันนะครับเดี๋ยวฝั่งนี้สิอันนี้ทำการยกเลิกแล้วก็อันนี้ก็ทำการเลือกเป็นไข่อาเดโก้เอาไว้นะครับจากนั้นถัดมาก็คือทำการเชื่อมต่อสายไฟทำการเชื่อมต่อสายไฟแบบนี้อ่ะเท่านี้ไฟฟ้าก็จะเชื่อมถึงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเวลาสั่งเปิดปิดเนี่ยเราต้องสั่งให้มันแตกต่างกับสองชุดข้างล่างนี้นะไม่งั้นไฟจะเกินนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำการสั่งเปิดประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนแล้วก็ทำประมาณสักช่วงนี้ของวันกันแล้วกันนะครับดูซิว่าคนงานเขาจะมาทำได้ไหมเออใช่ตรงนี้เดี๋ยวขอเร่งงานไประดับสูงสุดเอาไว้เลยนะครับเร่งงานไประดับเก้าเอาไว้เลยจะได้ให้คนงานเนี่ยมาโฟกัสที่สิ่งนี้เป็นระดับแรกก่อนนะครับอ่ะตอนนี้การขุดเจาะเป็นไงบ้างการขุดเจาะก็ค่อยๆบุกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วตรงนี้เป็นน้ำเกลือใช่ไหมเราก็แค่ทำการหักซ้ายครับทำการหักซ้ายยาวมาทางนี้เท่านี้ก็จะสามารถหลบเลี่ยงในเรื่องของตัวน้ำได้และจะทำการสร้างอะไรเนี่ยให้มันขึ้นไปข้างบนต่อเรื่อยๆด้วยนะครับแต่ว่าข้างหน้านี้ก็มีน้ำเกลือเออ <laughs> เหมือนจะเลือกดาวผิดไปนิดนึงเหมือนกันนะเป็นดาวที่เล่นยากมากถ้าจะไปสู่ผิวดาวให้ได้นะครับโอ้โห ตอนนี้คนงานปศุสัตว์สามคนนะครับ ก็มาทำการดูแลทำการกล่อมเจ้าตัวไข่สามใบนี้แล้วนะครับ และตอนนี้มีการเปิดใช้งานทั้ง สิบสอง เครื่องเลยเหรอ โอ้โห ใช้โคตรเยอะกันเลยจริงๆ อ่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเร่งการผลิตในเรื่องของตัวเลี้ยงสัตว์เนี่ยให้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้ตัวแฮดฤาษีของเราก็ก็มีการแบบเจริญเติบโตกลายเป็นตัวเต็มวัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือมันจะมีแบบตอนเป็นตัวเด็กนะ แล้วก็จะมีการโตกลายเป็นตัวใหญ่แบบนี้ ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยเราก็สามารถกำจัดเพื่อที่จะได้รับในเรื่องของตัวเนื้อมากินกันได้แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็จะปล่อยวงจรเนี่ยให้มันทำงานต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ข้างบนนี้เป็นไงบ้างนะข้างบนนี้ก็เริ่มมีการก่อสร้างทำการขุดเจาะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีแต่น้ำเกลือจริงๆนะ <laughs> ดูดิ น้ำเกลือ น้ำเกลือ อ่ะ ตรงนี้จะขุดทะลุยังไงเนี่ย ขุดทางนี้ไปแล้วก็ต้องอ้อมขวาต่อเลยเหรอ โอ้โห <laughs> รู้สึกว่าการจะไปผิวดาวจากของดาวดวงเนี่ยค่อนข้างจะยากแบบสุดๆไปเลยนะครับ แต่ก็จะพยายามไปถึงบนผิวดาวให้ได้ภายใน part นี้นะ โอ้ ตอนนี้มีการบอกว่ามีคนมาเพิ่มไหนดูซิ ขอคนดีหน่อยนะ การดูแลฐานทำอาหารงั้นเหรอ เอ่อ นิโคล่าน่าจะน่ารักที่สุดเลยนะครับ ต้านทานโรค มีธาตุแข็งด้วยก็คือไม่ป่วยเป็นโรคอาหารเป็นพิษนะครับ เรียกได้ว่าต้านทานในเรื่องของเชื้ออาหารเป็นพิษแบบค่อนข้างแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ข้อเสียคือจะไม่สามารถทำอาหารได้ แต่ว่าเป็นในเรื่องของการดูแลฐานเนี่ยก็อยากก็อยากจะให้มีคนงานที่เป็นสายดูแลฐานมาเพิ่มเหมือนกันนะครับ งั้นก็ขอรับนิโคล่ามาเป็นสารพันคนที่แปด อ่ะ ตอนนี้ก็จะพยายามรับคนมาใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นิโคล่านิโคล่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ไปอยู่งานกะกลางคืนกันละกันนะครับ เรื่องนิโคล่าเป็นงานกะที่สอง โอเค เท่านี้ก็ถือว่ามีการแบ่งเป็นสี่ สี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งนิโคล่าเนี่ยจะเป็นเรื่องกับการดูแลฐานใช่ไหมนี่ครับ มันจะเป็นข้างล่างสุดเลยนะ ก็คือเวลาที่จะมาเก็บกวาดเช็ดถูอะไรเนี่ย ก็คือจะเป็นงานของสายนี้นั่นเองนะครับตอนนี้เข้าสู่วันที่ ห้าสิบ กันแล้วนะครับ ครึ่งทางกันแล้วนะ แต่รู้สึกว่าเหมือนเป้าหมายของเราเนี่ย มันจะยังไม่ค่อยคืบหน้ากันสักเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำทันหรือเปล่านะ อ่ะ ตอนนี้ข้างบนเป็นไงบ้าง ตอนนี้ข้างบนนะครับ ก็กำลังทำการขุดเจาะเนี่ยไปอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ แต่ตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ฉลับไปซ้ายแล้วก็ค่อยขึ้นน่าจะ work กว่า งั้นก็ทำการสั่งขุดจากตรงเนี้ยไปทางซ้ายยาวๆประมาณสักตรงนี้ แล้วก็ค่อยทำการสั่งขุดขึ้นไปเลยกันละกันนะครับ ดูซิว่าเราจะไปถึงผิวดาวใน part นี้กันได้หรือเปล่านะ ตรงนี้เรียกว่าเกลือเยอะมากเลยนะ น้ำเกลือแบบปริมาณมหาศาลมาก เออใช่ จ้าไปเนี่ย ถ้าหากว่าการวิจัยว่างๆ ก็เดี๋ยวต้องไปวิจัยสิ่งนั้นด้วยนะครับ มันจะเป็นสายเกี่ยวกับการแปรรูปหรือเปล่า หรือมันก็เป็นของเหลวนะครับ ของเหลว อ่ะ นี่ไง อ๋อ ทำการวิจัยไปแล้วนะครับ นี่ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสกัดของเหลวนะ ก็คือจะเป็นตัวเครื่องทำน้ำจืดนะครับมันจะเป็นเจ้าตัวเครื่องนี้เลย เครื่องทำน้ำจืดนะครับ เครื่องทำน้ำจืดเนี่ยก็คือเครื่องที่เราสามารถเปลี่ยนเรื่องของตัวน้ำเค็มน้ำเกลือเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องของตัวน้ำใสได้ ก็คือเราจะมีน้ำใสเนี่ยให้เราใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือตอนนี้ทำการวิจัยสิ่งที่เป็นสายไฟตัวนำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ สายไฟตัวนำนะครับ มันจะสามารถรองรับไฟฟ้าเนี่ยได้สูงสุด สอง กิโลวัตต์นะครับ คือถ้าเป็นสายไฟปกติเนี่ยมันคือ หนึ่งพัน วัตต์ หรือก็คือแค่ หนึ่ง กิโลวัตต์นะ ก็คือเนี่ยมันจะมีการอัปเกรดมาเป็นอีกเท่าตัว ก็คือสามารถทำการรองรับไฟในการใช้งานเนี่ยได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ งั้นก็ขอทำการเปลี่ยนตรงเนี้ยให้กลายเป็นในเรื่องของตัวสายไฟตัวนำเลยก็แล้วกันนะครับทำการเปลี่ยนตรงนี้ไปทั้งแถบเลยทำการเปลี่ยนไปให้หมดเลยอ่าซึ่งแน่นอนว่าสายไฟตัวนำเนี่ยเป็นของที่ดีขึ้นก็ต้องใช้เรื่องของตัวโลหะบริสุทธิ์ในการสร้างเหมือนกันนะครับ เข้าสู่วันที่ ห้าสิบสอง แล้วนะครับ และตอนนี้ก็มีคนมาเพิ่มอีกแล้วไหนดูซิ โอ้โห การสร้างเลี้ยงสัตว์การช่างการเลี้ยงสัตว์การขุดการส่งของทำไมมันปนเละเทะกันขนาดนี้เนี่ย <laughs> อ่าตอนนี้ก็คือมีเบิร์กกับมีมนะครับ แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นไข่สลิกสเตอร์งั้นเหรอ แล้วก็มีในเรื่องของตัวลูกพับด้วยนะครับ ลูกพับนี้ไว้ก่อนนะ แต่ว่าที่น่าสนใจเนี่ยคือเป็นตัวไข่สลิกสเตอร์นะครับ ไข่สลิกสเตอร์เนี่ยมันคือตัวที่มันจะอยู่ในโซนน้ำมันนะ ซึ่งมันจะมีความสามารถที่มันจะสามารถกินเรื่องของตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ ซึ่งงั้นก็ขอรับตัวไข่สลิกสเตอร์สามฟองมาก็แล้วกันนะครับ ทำการรับมา แล้วก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเร่งการฟักไข่ของเจ้าตัวไข่สลิกสเตอร์ก่อนก็แล้วกันนะ ก็คือเดี๋ยวทำการปิดตัวเครื่องไม่ใช่ไม่ใช่ปิดเครื่องเดี๋ยวพูดว่าทำการเปลี่ยนในเรื่องของตัวไข่กันซะหน่อยนะครับ งั้นก็ขอเปลี่ยนเอานี้ออก อันนี้ออก แล้วก็อันนี้ก็เอาออกด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ทำการนำตัวไข่ซิกสเตอร์เนี่ยมาใส่แทนนะ ไข่ซิกสเตอร์ ไข่ซิกสเตอร์ แล้วไข่ซิกสเตอร์นะครับ คืนนี้ขอเร่งการฟักไข่หน่อยก็แล้วกัน แล้วก็ทีนี้ในเมื่อเราได้ไข่ซิกสเตอร์มาแล้ว ก็ขอไปทำห้องที่ใช้สำหรับเตรียมการเลยกันละกันนะครับ เอาไปตรงไหนดีอะเอ่อ เนื่องจากว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มันคือก๊าซที่มันจะลงสู่ที่ต่ำเสมอใช่ไหมงั้นก็ขอวางห้องเอาไว้ประมาณสักแถวๆนี้กันละกันนะครับ ดูซิว่าคนงานจะลงมาทำการก่อสร้างกันได้หรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวขอออกแบบแป๊บนึง โอเค ทำการออกแบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็แค่ทำเป็นห้องเหมือนกับตัว hatch เลยนะ เนื่องจากว่าตัว Sixter เนี่ยมันเป็นตัวที่เราไม่อยากจะให้แบบมันเดินไปทั่วห้อง ก็เลยทำการวางประตูดักเอาไว้ แล้วก็ทำสูงสามอันเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับเป็นจุดที่น่าจะให้ Sixter เนี่ยอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าแป๊บเดียวที่ว่าเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามาแล้วล่ะสำหรับการกำจัดในเรื่องของตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยเนื่องจากว่าอากาศมันจะตีกันมั่วหมด แล้วก็อากาศเหมือนจะเดินทางไม่สะดวกด้วย เพราะฉะนั้นก็ทำการสร้างคูจรตรงเนี้ยยาวๆไปตลอดแนวเลยก็แล้วกันนะครับ เพื่อให้ตรงเนี้ยอากาศจะได้สามารถถ่ายเทได้ดียิ่งขึ้นแล้วเนอะอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับอยู่ในวันที่ ห้าสิบสี่ กันแล้วนะ แล้วตอนนี้ไข่ซิกสเตอร์เป็นไงบ้าง ตอนนี้ไข่ซิกสเตอร์นะครับรู้สึกว่าจะมีการฟักตัวไปแล้วเนี่ยประมาณ สี่สิบ จนถึงประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ งั้นก็อีกไม่ถึงประมาณ สอง วันเนี่ยก็น่าจะฟักตัวออกมาแล้ว แล้วก็ข้างบนเป็นไงบ้าง ตอนนี้ข้างบนนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแผนการก่อสร้างนิดนึงนะ ก็คือจากเดิมที่ทำการขุดแล้วก็ทำการวางบันไดไปเรื่อยๆเนี่ย ขอทำการเปลี่ยนแผนโดยการขุดเจาะแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อให้สารพันเนี่ยสามารถทำการขุดเจาะแล้วก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆ ก็คือทำการวางสามแล้วก็เว้นหนึ่งเอาไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้สามารถทำการปีนขึ้นไปได้ แล้วก็ทำเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดูซิว่าเราจะไปถึงบริเวณอวกาศกันหรือเปล่า เข้าสู่เวลาทำงานของวันที่ ห้าสิบห้า แล้วก็ตอนนี้มีคนมาเพิ่ม ขอคนดีๆหน่อยนะ การเพาะปลูกการขุด เอ่อ ข้อเสียคืออัตราการหายใจมากขึ้นกันเหรอ คนนี้เป็นการวิจัยกับการส่งของที่มันก็พอไปด้วยกันได้แต่ว่านอนกรนเสียงดัง คนนี้ข้อเสียสามอย่างไม่เอาเลยนะครับ อ่า แล้วก็ในกรณีเนี่ย มันคือในกรณีที่เรามีสารพันที่แบบว่าไม่ได้ต้องการสักคนเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ของก็ไม่ดีด้วย มันมีเทคนิคที่เราสามารถทำการเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับตัวพิมพ์เขียวในแต่รอบได้เหมือนกันนะ คือจะอยู่ที่ว่าถ้าเราทำการปิดแล้วก็ทำการเปิดใหม่แบบเนี้ย มันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ แต่ว่ามันมีเทคนิคที่เราสามารถทำการเปลี่ยนตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือให้เราทำการเซฟเกมครับ ทำการเซฟเกมจากนั้นก็ทำการออกเกมแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนเรื่องของพิมพ์เขียวได้ อ่ะเดี๋ยวทำการออกให้ดูก่อนกันละกัน ทำการกลับไปที่เมนูหลักแล้วก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อึชา โอเค ทำการออกเกมแล้วก็เข้ามาใหม่แล้วนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูพิมพ์เขียวกันอีกครั้งหนึ่งนะ ไหนดูซิอ่า เห็นไหมครับว่ามันมีการเปลี่ยนด้วยนะ คือมันมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวพิมพ์เขียวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเจอของที่ เอ้ย ไม่ได้ต้องการสักอันหนึ่งเลยเนี่ย เราก็สามารถทำการเข้าออกเข้าออกกันได้เรื่อยๆเลยนะครับ ไหนดูซิ คนนี้มี starter สอง skill เป็นการสายวิจัยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการตกแต่งงั้นเหรอ มีตัวลูกซิกสเตอร์เลยนะครับ แล้วก็มีทองแดง เอ่อ ยังไม่ดี อืม อ่า ตอนนี้ก็เจอของดีแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นจีนั่นเอง ก็คือมีความชอบที่เป็นการส่งของเพียวๆเลยนะครับ คือเรื่องของการส่งของเนี่ย มันจะมีเรื่องกับการแบกของที่เยอะขึ้น แล้วก็ความเร็วในการทำงานก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ข้อดีคือต้านทานโรค ข้อเสียคือจะมีการทำปศุสัตว์เนี่ยลดลงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปสายปศุสัตว์อยู่แล้วใช่ไหมงั้นก็ขอรับจะมาเป็นสารพันคนที่เก้าของโคโลนี Hello I'm Back ของเรานะครับ ทำการรับมา อ่า ตอนนี้นะครับ เรามีปัญหาอย่างหนึ่งนะ ก็คือตอนเนี้ยอาหารน้อยมาก <laughs> คือตอนนี้นะครับ ปริมาณอาหารมันเริ่มน้อยลงเนื่องจากว่าเรามีคนที่มากขึ้น การกินก็จะมากขึ้นตามไปด้วย ดูซิว่าเราจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยได้ทันต่อการที่เราจะกินกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็เออเรื่องของ skill เรื่องของ skill นะครับสำหรับจีนใช่ไหมก็คือจะเป็นสายการแบกของนะครับ นี่เอา skill ไปเนี่ยยังแบกของได้เพิ่มอีก สี่ร้อย กิโลกรัมด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งการแบกของเลยก็ว่าได้อ่ะเราก็ทำการอัพ skill ไป จากนั้นนะครับตอนนี้การขุดเป็นไงบ้าง การขุดก็เหมือนจะไม่ค่อยจะคืบหน้ากันสักเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างล่ะ ข้างล่างตรงนี้ก็กำลังทำการขุดเจาะให้ช่องเนี่ยมันมีการระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้ก๊าซออกซิเจนจากตัวและออกซิไดเมื่อกี้นี้เนี่ยให้มันลอยขึ้นไปข้างบน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตกลงมาข้างล่าง ก๊าซไฮโดรเจนก็จะลอยขึ้นไปข้างบนด้วยเช่นกันนะครับ เออใช่ เจ้าไปเมื่อกี้เนี่ยเรามีการสั่งโจมตีนะครับ จะเห็นว่าตัวสติงกี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีหลอดเลือดที่เป็นสีแดงขึ้นมาด้วย ก็คือมีการได้รับความเสียหายนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าต้องการจะฟื้นเลือดเนี่ย เราต้องใช้เจ้าสิ่งนี้เลย มันจะเป็นเรื่องของตัวเตียงพยาบาล เตียงพยาบาลก็ขอวางไว้ใกล้ๆตรงนี้กันละกันนะครับ คือเตียงพยาบาลน่ะไม่จำเป็นต้องวางเอาไว้ตรงจุดที่เป็นห้องพยาบาลนะ คือวางตรงไหนก็สามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับอ่า ตอนนี้ก็ทำการสร้างเตียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ดูกันซิว่ามีใครที่บาดเจ็บบ้าง ก็จะมีมิม่ากับสติงกี้นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะ สั่งให้มิมาเนี่ยมานอนที่เตียงกันซะหน่อยนะครับนี่แล้วก็เตียงเนี่ยเดี๋ยวทำการเล่นให้แบบเป็นระดับเก้าเอาไว้นะครับโอ้เนื่องจากว่ามันบาดเจ็บแค่นิดเดียวเนื่องจากว่าทำการโจมตีตัวสัตว์เลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แค่แบบพักผ่อนแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็สามารถหายแบบเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันได้แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นเตียงที่เราสามารถใช้ในการฟื้นเรื่องของตัว เอช พี ของสารพันของเรานั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้สัตว์เลี้ยงของเราเป็นไงบ้างเออเอออ่ะหายไปไหนแล้ว เอ๊ะหายไปไหนแล้วอ๋อ นี่ <laughs> สารพันพาลงมาข้างล่างอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เมื่อกี้นี้มัวแต่ดูเตียงเลยเนอะอ่ะตอนนี้นะครับเจ้าตัวลูกซิกสเตอร์เนี่ย มันคือตัวสัตว์เลี้ยงที่สามารถกินก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ซึ่งถ้ามันกินไปเนี่ย มันจะคายสิ่งที่เรียกว่าเป็นน้ำมันดิบแบบนี้ออกมานั่นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ขอแตกไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตัวสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันจะอยู่ในโซนที่ค่อนข้างจะร้อนมาก แล้วก็เนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้เป็นอุณหภูมิแค่ประมาณสัก สี่สิบ กว่าองศาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเรามาดูข้อมูลของตัวสลิกสเตอร์เนี่ย เจ้าตัวซิกสเตอร์นะครับ จะอยู่รอดได้ในช่วงอุณหภูมิ สามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะ ก็คือถ้าหากว่ามันต่ำกว่า สามสิบห้า มันจะตายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้องวางเอาไว้ในโซนแบบมันจะค่อนข้างร้อนนิดนึง แล้วก็น้ำมันที่ออกมาเนี่ยก็เป็นน้ำมันที่ค่อนข้างจะร้อนจัดพอสมควรนะครับ เมื่อกี้นี้เห็น เจ็ดสิบ กว่าองศาเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจะต้องมีการย้ายตำแหน่งของตัวซิกสเตอร์เนี่ยอีกทีนึงในภายหลังด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เอามาเลี้ยงเอาไว้เพื่อให้มันกินในเรื่องของตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปก่อนกันละกันเนอะอ่ะแล้วก็ข้างบนเป็นไงบ้างไหนดูซิ ตอนนี้ข้างบนนะครับก็เริ่มที่จะขุดเจาะมาจนถึง biome ที่มันเป็น biome น้ำแข็งอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับ นี่ตรงนี้อุณหภูมิติดลบ สามสิบห้า นะ ด้านนอกเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบเก้า เกือบเกือบสามสิบ <laughs> แบบว่าสลับกันสุดขั้วเลยครับ อันนึงติดลบ อันนึงไม่ติดลบเลยนะ อ่ะแล้วก็ระหว่างทางที่เราทำการขุดเจาะไปเนี่ยผมก็มีการวางเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ มันคือถาดสาหร่าย ถาดสาหร่ายเนี่ยทำการสร้างไว้เพื่อที่จะให้เหมือนกับเป็นออกซิเจนฉุกเฉินนะครับ คือเนื่องจากตอนเนี้ยผมยังไม่ได้ทำเรื่องของตัวชุดสูบอวกาศใช่ไหมก็เลยจำเป็นต้องมีการวางจุดพักหายใจเนี่ยเอาไว้ระหว่างทางด้วยไม่งั้นเนี่ยสารพันก็จะขึ้นมาทำงานแค่ประมาณสักอึดใจหนึ่งแล้วก็จะลงไปหายใจใหม่ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการวางจุดให้อาสารพันเนี่ยสามารถหายใจกันได้ด้วยนะครับ นี่ทำการวางเรียบร้อยใช่ไหมเราก็ทำการเร่งงานให้คนงานเนี่ยนำสาหร่ายกับน้ำใสมาใส่กันซะหน่อยนะครับ แล้วก็หากว่าเราเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการถอนอาเจ้าตัวถาดสาหร่ายเนี่ยออกไปอีกทีหนึ่งในภายหลังนะครับ อ่า ตอนนี้เจ้าตัวลูกซิกสเตอร์ตัวที่สามก็ถูกส่งมาที่ห้องนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีการแจ้งเตือนว่าขาดแคลนอาหารด้วย เดี๋ยวนะ รู้ว่าอาหารกำลังจะหมดแต่ก็ไม่ต้องแจ้งเตือนก็ได้ <laughs> อ่า ตอนนี้ก็มีของมาเพิ่มอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวดูซิลูกซิกสเตอร์อีกแล้วเหรอ <laughs> คนนี้เป็นการสร้างกับการขุดนะครับ แต่ว่าเป็นการเกษตรลดลงงั้นเหรอ เอ่อ เดวอลเหรอ ตอนนี้จะมีคนงานสิบคนกินวันละหมื่นแคล <laughs> กินวันละหมื่นแคลเลยเหรอ อุ้ยน่ากลัวเนี่ย ตอนนี้เหมือนกับเหมือนกับอะไรนะ รับคนมาเกิน limit ตัวเองกันไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็จะขอฝืนรับเพิ่มกันละกันนะ ก็ขอรับเดวอนที่เป็นสายการสร้างแล้วก็การขุดพร้อมๆกันมาเลยกันละกันนะครับทำการรับสารพันคนที่สิบเข้ามา ตอนนี้นะครับ เราจะกินข้าววันละ หมื่น แคลใช่ไหมกินข้าววันละหมื่นแคลงั้นเหรอ แปลว่าตอนเนี้ยเหลือเวลาอีกประมาณสักอ่าไม่ถึง สี่สิบ กว่าวัน ก็น่าจะต้องกินให้ทันนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอทำการวางเตียงเพิ่มเติมก่อนอ่าทำการวางเตียงเพิ่มเติมใช่ไหมแล้วก็ทีนี้นะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นโต๊ะกินข้าววางโต๊ะกินข้าวเพิ่มเติม เรื่องของ skill นะครับอ่าเมื่อกี้ใครนะเดวอนใช่ไหมเดวอนจะเป็นการขุดกับการสร้างนะครับ งั้นก็ขอ up ไปที่การขุดเป็นหลักไปก่อนเลยก็แล้วกันนะอ่าทีนี้กลับมาดูเรื่องของตัว achievement กันสักหน่อยนะครับ ตอนเนี้ยเหลือเวลาอีกแค่เท่าไหร่นะ สี่สิบสอง วันหรือเปล่า มันจะเป็นเรื่องของตัวสัตว์กินเนื้อนะครับนี่สัตว์กินเนื้อนะครับ ตอนนี้เราเหลือเวลา สี่สิบสาม วัน แต่ว่ากินไปแล้วแค่ ห้าหมื่น แคลนะ กินไปแค่ ห้าหมื่น แคลขาดอีก สามแสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยจำนวนคนถือว่าพอแล้วนะครับ คือแต่วันหนึ่งอ่ะกิน หนึ่งพัน หนึ่งพัน ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยปัญหาคือเนื้อสัตว์อาจจะผลิตไม่ทันกินก็ได้เห็นไหมข้อเนี้ยเหลือแค่หนึ่งตัว ข้อนี้เหลือสี่ ข้อนี้เหลือหก เหลือเจ็ด เหลือเจ็ด แล้วก็เหลือเจ็ด แล้วก็มีเดโก้ที่พอจะช่วยในเรื่องของอาหารได้บ้าง ก็จะเหลือแค่สามตัวเท่านั้นเองนะครับ เออใช่ เมื่อกี้ซิกเตอร์หมดแล้วใช่ไหมแล้วก็นำตัวอื่นมาฟักกันได้นะครับ เออใช่ลืมบอกไป เมื่อกี้เนี่ยเราได้รับสิ่งนี้มานะครับ มันคือไข่แฮชหินนะ คือเนี่ยเป็นตัวไข่แฮชอีกสายพันธุ์หนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยขอไว้ก่อนกันละกัน ขอนำไข่ปกติเนี่ยมาทำการฟักกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนข้างบนเป็นไงบ้างข้างบนตอนนี้เริ่มที่จะขุดเจาะมาถึงโซนที่เป็นน้ำแข็งกันแล้วนะครับ แต่ว่าสมกับเป็นดาวหลักเลยนะ คืออันเนี้ยไม่เหมือนกับตอนเล่น ดี แอล ซี นะครับ ถ้าหากว่าใครที่ได้เล่น ดี แอล ซี เนี่ยจะรู้ว่า map ของเราอ่ะมันจะค่อนข้างเล็ก แต่ว่าอันเนี้ยแบบปกติมันจะใหญ่มาก เล่นเอาแบบไม่ชินกันเลยทีเดียว <laughs> คือไม่รู้ว่าผิวดาวอยู่ไหนนะครับ คือตอนเนี้ยจะพยายามขึ้นไปได้ผิวดาวก่อนที่จะจบ part นี้ก็แล้วกันอืมรู้สึกว่าเราจะรีบร้อนหรือถอนตัวต้นไม้เร็วเกินไปนิดนึงนะครับ คือตอนเนี้ยเราผลิตอาหารไม่ทันเลยนะ คือตอนเนี้ยเราจะกิน หมื่น แคลทุกวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นหากว่าเราปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยอาสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยได้หมดข้อก่อนแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ขอใช้วิธีนี้กันละกันนะครับ ก็คือทำตัวเครื่องทำอาหารขั้นแรกที่เราได้ทำการข้ามไปนะครับ มันคือตัว Micro Masher Micro Masher เนี่ยมันคือเครื่องที่เป็นการทำอาหารขั้นแรกสุดของตัวเกมเลยนะ แต่ว่ามันเป็นของที่ค่อนข้างจะแย่ ผมก็เลยทำการข้ามขั้นไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องขอทำการสร้างเจ้าเครื่องนี้กันซะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวให้คนงานเนี่ยทำการก่อสร้างไปเนอะนะครับเป็นไงบ้างขบวนตอนนี้นะครับก็จะขุดมาถึงโซนที่เป็นบริเวณน้ำแข็งกันแล้วนะครับ ยอดเยี่ยมมาก อ่ะทีนี้เราจะขุดยังไงต่อดี อ่าทำการสร้างบันไดอ่าทำการสร้างบันไดตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นมาประมาณนี้ แล้วเราก็จะใช้มุกเดิมเลยนะ ก็คือทำการขุดแบบเป็นสามช่องนะครับ ขุดสาม แล้วก็ตรงเนี้ยสะพานยืนได้ แล้วก็ตรงนี้เราก็ทำการขุดสาม ขุดสามอย่างเงี้ย แล้วก็วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงบริเวณข้างบนนะครับ ดูซิว่าเราจะไปได้ไกลสักแค่ไหนอ่าข้ามมาที่ cycle ที่ หกสิบหก กันแล้วนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว สอง ใน สาม ของเงื่อนไขของ Achievement นะ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เราทำ Achievement กินเนื้อสัตว์ไปเนี่ย ได้แค่แสนเดียว <laughs> ดูจากทรงแล้วคงไม่น่าจะทันซะแล้วนะครับ คือมันเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างจะยากพอสมควรเลยนะ เพราะว่าต้องทำให้ได้เท่าไหร่นะ ต้องทำให้ได้อ่าสี่แสนแคลภายในร้อยวันแรกเนี่ย แล้วก็เริ่มต้นเราก็ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม มันเลยเป็นเงื่อนไขที่จัดว่าค่อนข้างจะโหดหินกันพอสมควรเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้เวลาที่เหลืออีกประมาณสัก สามสิบสี่ วันเนี่ย กินได้ทันหรือเปล่านะครับ หมายความว่าจากนี้ไปเนี่ยเจอเนื้อสัตว์อะไรเนี่ย เห็นที่คงต้องทำลายล้างให้หมดสิ้นซะแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ข้างบนนะครับ ก็ทำการขุดเจาะแบบทะลุทะลวงมากเลยนะ ผ่านโซนน้ำเกลือ ผ่านโซนน้ำแข็ง แล้วก็เจอโซนไบโอมเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง คือแบบว่า เอ๊ะ ทำไมไบโอมเริ่มต้นสองตัว <laughs> ตรงนี้ก็เลยจะเป็นโซนที่เป็นแบบอุณหภูมิแบบปกติปกติเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเจอกับโซนน้ำแข็งใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไปอีกเนี่ย ในที่สุดเราก็เจอสักทีเนี่ยนะครับ กับโซนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอวกาศนั่นเอง เย้ ในที่สุดเราก็เห็นในเรื่องของตัวโซนอวกาศกันแล้วนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยเป้าหมายต่อไปนะ ก็คือเป็นการที่ผมจะต้องหาเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงที่มันจะอยู่ในอวกาศตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนแล้วนะ คือมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันสามารถดำดินได้ มันคือตัวซอฟโวนะครับ มันโผล่มาหน่อยสิโผล่มาหน่อยสิฮัลโหล <laughs> คือถ้าหากว่าเจอมันเนี่ย ถ้าหากว่าจับได้เนี่ยก็จะพยายามรีบจับมันให้ได้เลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันคือสัตว์เลี้ยงที่ให้ปริมาณเนื้อเยอะกว่าตัวแฮดหรือตัวอื่นๆซะอีกนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ก็ทำการขุดเจาะมา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอมันหรือเปล่านะครับ ซึ่งถามว่าเจอมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะพยายามจับให้ได้ แล้วก็เอามาเลี้ยงกันต่อไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวขอให้พักก่อนกันละกัน ใน part นี้ก็ถือว่าเราได้ทำการขุดเจาะไปจนถึงบริเวณผิวดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูสิไกลขนาดไหนอ่ะ โอ้โห กลายเป็นสองเท่าของฐานที่เราเจอกันตอนแรกซะอีกนะครับ อ่า แล้วก็ทีนี้ถ้าหากว่า achievement ไม่ผ่านเนี่ย เราจะทำยังไงกันดี ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยกันละกันนะครับ เผื่อผมจะสามารถอ่ามาแก้ไขกันได้ หรือว่าถ้าหากว่าผ่านไปแล้วเนี่ย ก็ขอให้มันผ่านไปเลยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปกันละกันเนอะ อ่า โอเคครับ อ่า เดี๋ยวนะ ฐานหมด <laughs> เดี๋ยวคนงานครับ ฐานไม่เติมแล้ว <laughs> ตอนนี้ไฟฟ้าหมดนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอให้คนงานมาเติมกันละกัน อ่า โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน